นายแวง ผู้อารักขากษัตริย์ ตำแหน่งสำคัญในกฎมนเทียนบาน และ ลานประหาร พระมหากษัตริย์ในหลายประเทศย่อมต้องมีราชองครักษ์ หรือทหารรักษาพระองค์ เพื่อคอยรักษาความปลอดภัย ให้พระเจ้าแผ่นดินเป็นตำแหน่งสำคัญอยู่ เสมอนะครับในสังคมไทยสมัยโบราณก็ปรากฏหน่วยงานที่ทำหน้าที่อารักขาพระเจ้าแผ่นดินอย่างชัดเจนมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ บุคลากรประเภทหนึ่งซึ่งรับหน้าที่ในกลุ่มงานอารักขาพระเจ้าแผ่นดินนี้ มีชื่อว่านายแวงนะครับรวมอยู่ด้วย หลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดซึ่งกล่าวถึงทหารรักษาพระองค์น่าจะเป็นกฎมนเทียนบานกฎหมายซึ่งเป็นกฎหมายลักษณะหนึ่งนะครับในกฎหมายตราสามดวงว่าด้วยระเบียบแบบแผนอันเกี่ยวเนื่องกับราชสำนัก โดยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับท่านทรงเชื่อว่าตาขึ้นในแผ่นดินของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะครับ ซึ่งในกฎมนเทียนบานได้กล่าวถึงตำแหน่งหน้าที่ของทหารรักษาพระองค์ไว้ หลายตำแหน่งนะครับตำแหน่งนายแวงเนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดซึ่งถูกระบุบทบาทหน้าที่ไว้เหมือนทหารราชองครักษ์นะครับ คำว่าแวง เป็นภาษาเขมร แปลว่าเส้นตรง แถว ส่วนในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตระบุว่าหมายถึงยาว แถว ดาบ ล้อมวงนะครับซึ่งหน้าที่ของนายแวงในราชสำนักก็มักจะปรากฏคล้ายกับคำแปลดังกล่าวคือ เข้าแถวล้อมวง เพื่อรักษาความปลอดภัยในการเสด็จพระราชดำเนินไปอย่างในที่ต่างๆนะครับ อาจารย์ปรามินทร์เครือทองนะครับนัก ประวัติศาสตร์และนักวิชาการอิสระ ท่านอธิบายถึงหน้าที่นายแวงไว้ในหนังสือสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ว่า นายแวงเนี่ย มีหน้าที่ตรวจตาความปลอดภัย เหมือนทหารราชองครักษ์ในขบวนเสด็จของพระเจ้าแผ่นดิน โดยทำหน้าที่ประสานงานกับ เจ้าพนักงานฝ่ายอื่นๆตามแต่จะเสด็จไปในที่สถานที่ต่างๆนะครับ หากเป็นการเสด็จในที่อันตรายนายแวงและเจ้าหน้าที่ต่างๆจะต้องตรวจตราความปลอดภัย ให้มีไม่ให้มีบุคคลแปลกปลอมนะครับหรือสัตว์ร้ายแฝงอยู่ในที่เสด็จ และเมื่อตรวจตาเรียบร้อยแล้วก็มีหน้าที่ยืนเฝ้ารับเสด็จ ตามตำแหน่งที่ระบุไว้ในกฎมนเทียนบานมาตราสามสิบนะครับมีความว่า ถ้าเสด็จขึ้นเขา แลเข้าถ้ำ ขึ้นปรางเข้าพระวิหารให้ขุนดาบเข้าค้นแล้วตรวจ ในเข้าค้นแล้วให้นายแวงค้น แล้วให้กันอยู่บาทค้น เล่าเป็นสี่ท่า จึงชื่นเสด็จเมื่อเสด็จตำรวจใน แนมสองข้าง นายแวงถัด ขุนตำรวจขุนดาบอยู่แต่ข้างล่าง ทั้งเสด็จถึงในตำรวจใน อยู่บานประตูข้างในนายแวงอยู่บานประตูข้างนอก ขุนดาบอยู่เชิงบันไดเชิงเขา นะครับ ส่วนมาตราหนึ่งร้อยสี่ในกฎมนเทียนบ้านได้บอกถึงหน้าที่นายแวงในฐานะเป็นผู้อาถ่ายทอดพระราชโองการจากพระเจ้าแผ่นดินโดยตรงความว่า อันหนึ่ง ท่านใช้นายแวงนายมหาไทยบอกการงานแก่ลูกเจ้าเง่า ชุมนุมนายพันกำนันแห่งใดๆก็ดี ให้เร่งรับ ถ้อยความทำการโดยพระราชโองการพระผู้เป็นเจ้า ถ้าถ้อยความงานอันนายแวงนายมหาไทยสั่งนั้นหนักใจจะรับจะทำไม่ได้ ก็ให้เร่งพิทูลคืนพระราชโองการอันนายแวงมหาไทย สั่งนั้น นะครับ นอกจากหน้าที่ที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นนะครับในลานประหาร นายแวง ยังได้รับหน้าที่เป็นผู้คุม กำกับดูแลนักโทษสู่แดนประหาร อีกทั้งมีหน้าที่ระวังป้องกันผู้ตีชิงเอานักโทษระหว่างทางหรือในแดนประหาร ดังจะเห็นได้จากกฎมนเทียนบานมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าในกรณีนิรเทศพระราชโอรสไปจองจำยังต่างเมือง ได้กำหนดให้นายแวงเป็นผู้คุม และ ดูแลความเรียบร้อยดังนี้นะครับ ถ้าโทษหนักที่หนึ่ง นิรโทษไปต่างเมือง และคือเมืองเพชรบูรณ์ จันตระบรันนครศรีธรรมราช ส่งนายแวงหน้าสองแวงหลังสอง ตำรวจ ในถือกฎสั่งเรือในพิเนศและเรือขุนดาบแห่หน้าเรือชาววังตามหลัง หัวหมื่นองครักษ์ นารายหลังตามไปส่งถึงที่ จึงนายแวงตำรวจ ในลงเรือหน้าเลเอากฎไปแก่ชาวเมืองและกรมการนะครับเป็นภาษาโบราณนะครับ ทั้งนี้ การกุมตัวพระราชกุมารไปรับโทษนั้นนายแวงมีอำนาจสิทธิ์ขาดนะครับในการจับกุมผู้มีพฤติกรรมต้องสงสัยได้ทันทีโดยเฉพาะผู้ที่ต้องการช่วยเหลือพระราชกุมารในทางใดทางหนึ่งไม่เว้นแม้แต่การส่งอาหารให้นะครับ เพราะโทษในมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านั้น เป็นโทษขังในหลุม กล่าวคือขุดหลุมใต้เรือน ปากหลุมมีประตูปิดใส่กุญแจ ถ้าโทษไม่หนักก็ให้จองจำอยู่ปากหลุมแทน ถ้าโทษถึงชีวิตก็ให้ใส่หลุมอดอาหารจนสิ้นพระชนม์นะครับ ซึ่งระหว่างนี้เองที่นายแวงจะต้องควบคุมดูแล ให้การลงโทษเป็นไปตามพระราชอาญานะครับ จากบทบาทและหน้าที่ของนายแวงในฐานะต่างๆที่ปรากฏอยู่ในกฎมนเทียรบาลนั้นกล่าวได้ว่านายแวง เป็นตำแหน่งหนึ่งที่มีความสำคัญไม่น้อยนะครับโดยอาจารย์ปรมินทร์มองว่า นอกจากนายแวงจะได้เข้าเฝ้ารับใช้ใกล้ชิดพระมหากษัตริย์แล้ว ยังมีบทบาทสำคัญในลานประหารด้วย ความสำคัญของตำแหน่งนี้อยู่ถัดจากตำรวจในเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญภายใต้ ขนบธรรมเนียมราชสำนัก